ครับมากับตอกพลังสีฟ้าครับตอกโบโบ้สายล่าศรีสะเกษครับ มาแล้วแต้มหนึ่งครับพี่น้อง หาไปมึงต้องกันไหมครับว่าสีมีแต้มมั้งครับ
สวัสดีครับ นี่ครับ ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับ
โอ้ตัวใหญ่อยู่
ใส่สวยๆครับ นี่ครับ สั่นแป๊บเดียวหนูกระโดดขึ้นมาเลยครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับ
ยกโชย
เห็นไหมครับ
ฮัลโหล ดู
ตอก
มันจะกัดไหมนะ ตัวใหญ่อยู่
ตอกพลังสีฟ้าครับ มากับ ตอกพลังสีฟ้า ตอกคู่ใจผมครับแต้มหนึ่งนะครับ
เพื่อนแก่ๆหน่อยครับ อายุ3อายุเท่าไหร่นะตะโบ